ท่านผู้ชมคะราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีนะคะต้นปีราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสที่นิวยอร์กนะคะอยู่แถวแถว52 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะแล้วก็พุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันในบ้านเราเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นค่ะกระทบกับค่าครองชีพทางด้านของกระทรวงพลังงานนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าไปช่วยเหลืออุดหนุนไม่ให้ราคานั้นขึ้นแรงมากเกินไปสอบถามจากโฆษกกระทรวงพลังงานนะคะดร.สมภพค่ะดร.สมภพคะที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงพลังงานมีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือเรื่องของราคาน้ำมันอย่างไรบ้างคะ
วันที่ 4 ตุลาคม คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเนี่ยหรือกบง.เนี่ย ก็ได้มีมติเร่งด่วนนะครับว่าในส่วนของน้ำมันดีเซล B7 เนี่ย จากเดิมที่เรามีการเก็บเงินเข้ากองทุน 1 บาทต่อลิตรเนี่ยเราก็ยกเลิกเก็บนะครับทำให้วันต่อมาเนี่ยราคาก็ลดลงไป 1 บาท แล้วก็ในเดือนตุลาคมเดือนเดียวกันนั้นเองนะครับตั้งแต่วันที่ 11 เนี่ย ก็มีการนำเงินกองทุนน้ำมันเข้าไปช่วยนะครับ น้ำมันดีเซลเนี่ยประมาณราคาลิตรละ 2 บาทนะครับทำให้ราคาในเดือนตุลาคมเนี่ยขยับลงมาด้วยเงินช่วยเหลือจากกองทุนนะครับเป็นสิ่งที่เราทำต่อเนื่องมีการติดตามสถานการณ์นะครับก็พบว่าเรื่องของราคาน้ำมันแนวโน้มในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เนี่ยคงจะเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ OPEC ที่คงกำลังการผลิตความต้องการน้ำมันที่เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูหนาวการขาดแคลนก๊าซธรรมชาติในยุโรปซึ่งบางส่วนก็เอาน้ำมันมาใช้แทนในเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยต้นเดือนเนี่ยกำหนดนโยบายชัดเจนว่ายังไงเนี่ยกระทรวงพลังงานเนี่ยก็จะดูแลราคาน้ำมันดีเซลนะครับทั้ง3ตัวนะครับ B7 B10 B20 เนี่ยไม่ให้เกิน30 บาท
คือไม่ว่าราคาน้ำมันตลาดโลกจะเป็นอย่างไรน้ำมันดีเซล B7 B10 B20 ต้องไม่เกิน30 บาทต่อลิตร
ใช่ครับ
เอาเงินจากไหนมาช่วย
ในส่วนนี้ก็จะเป็นเงินของกองทุนน้ำมันนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเราก็ใช้เงินไปประมาณ 3,100 ล้านบาทนะครับเพื่อช่วยอุดหนุนราคาเนี่ยไม่ให้เกิน30 บาทนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของทั้ง B7 B10 B20
ถ้าปลายปีราคาขึ้นอย่างแรงๆอีกเนี่ยกระทรวงพลังงานจะดูแลได้แค่ไหน
เราก็ได้มีการประเมินนะครับก็คือในส่วนของกบง.ทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยก็ได้มีการประเมินเป็นรูปแบบของซีนารีโอว่าในภาพฉายแต่ละด้านว่าราคาน้ำมันขึ้นไปถึงเท่านี้เท่านี้นะครับเราจะมีมาตรการรองรับอย่างไรเราต้องใช้เงินกองทุนมากเท่าไหร่ทางกองทุนก็ได้มีการเสริมสภาพคล่องเตรียมการสิ่งที่เราทำได้ก็คือเสริมกำลังของเครื่องมือที่เรามีอยู่คือกองทุนน้ำมันนะครับให้มีสภาพคล่องเพียงพอทางกองทุนน้ำมันเองโดยคณะกรรมการกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ได้เห็นชอบในหลักการที่จะให้กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่อง ที่จะดูแลในส่วนของน้ำมันดีเซล
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ LPG ที่ยังดูแลอยู่
ณตอนนี้เนี่ยเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือมากน้อยแค่ไหน
ณปัจจุบันนะครับก็ประมาณ 5,000 ล้านบาทที่จะช่วยดูแลในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง
ถ้า 5,000 ล้านบาทนี้ หมดลงไปเนี่ยยังมีเงินจากไหนมาช่วยไหมคะ
ทางกองทุนนะครับก็ได้รับมติจากทางคณะกรรมการกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในส่วนของการกู้เงินนะครับซึ่งทางกฎหมายเนี่ยก็ได้มีการให้อำนาจไว้ในการที่จะกู้เงิน
คือเอาเป็นว่าประชาชนมีความมั่นใจได้เลยว่ายังไงยังไงกระทรวงพลังงานเนี่ยจะดูแลให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรอย่างแน่นอน
ในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราก็สังเกตเห็นว่าเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนนะครับแต่ผันผวนอยู่ในระดับสูงก็คือไม่ใช่ว่าลงแล้วลงต่อเนื่องนะครับพอลงเสร็จอีก 2-3 วันก็ขึ้นมันผันผวนในระดับสูง
แต่ว่ากระทรวงพลังงานก็ยืนยันนะคะว่าจะดูแลให้ราคาน้ำมันดีเซลนั้นไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้ความรู้กันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ